สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ มันเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับ หลายคนที่ฝันอยากจะเห็นคริสเตียโนโรนัลโดและก็เลโอเนลเมสซี่สองนักเตะที่ว่าเก่งที่สุดในโลกที่แข่งกันหรือแม้กระทั่งมีข่าวว่าอาจจะไม่ชอบกัน หลายคนบอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมถ้าสองคนนี้จะมาเล่น อยู่ในทีมเดียวกัน มันเกิดขึ้นแล้วครับทีมฟุตบอลที่สามารถจะรวมทั้งโรนัลโดและเมสซี่รวมไปถึงนักบอลที่เก่งที่สุดในโลกอีกเก้าคน และที่สำคัญนะฮะ รวมทีมกันนี่ไม่ได้ไปแข่งกับคนในโลกนะฮะได้ข่าวว่าจะมารวมตัวกันเพื่อจะไปเตะ นอกโลกจะเข้มข้นจะเจ๋งแค่ไหนเรา จัดไป นี่ฮะโฆษณาล่าสุดของ Samsung เอส ไฟว์ รวมซุปตาไปแข่งกับมนุษย์ต่างดาวนอกโลกคริสเตียโนโรนัลโดซุปตาโปรตุเกสของเรอัลมาดริดและเลโอเนลเมสซี่เทพอาร์เจนติเนียนแห่งบาร์เซโลนาและซุปตาอีกมากมายรูนี่ฟาลกาวกาซิยาสมารวมตัวกันเป็น Galaxy สิบเอ็ด มาดูช็อตเด็ดซ้อมหนักก่อนออกรบโรนัลโดซัด และเมสซี่จัดหนัก นี่แหละฮะเขารวมทัพกันเพื่อจะไปซัดกับมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวนั้นมีจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ที่ผมทราบก็คือคนที่เก่งมากๆมักจะถูกตั้งฉายาว่าโอ้โหคนนี้มนุษย์ต่างดาวคนนี้เก่งเหมือนกับมาจากนอกโลกนักกีฬาคนไหนมีช็อตเด็ดที่ทำให้คนบอกโอ้โหนี่มันไม่ใช่คนมันเก่งเหนือคนมันมาจากนอกโลกวันนี้เราเตรียมจัดไปในสามที่สุด สลาตันอิบราฮิโมวิชหันหลังตีลังกาจัดไปยิงใส่อังกฤษ บอลโลกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดซุปเปอร์บอลพาราดอนศรีชาพันธ์กับท่าฉีกขาฝรั่งร้องโอ้ my god ไม่ใช่คนไม่ใช่คน นักบาสคราบสตันโบทอนดัชกามาแล้วครับวิ่งไปโดดเหยียบห่วงเหยียบแป้นตีลังกาวู้ มาต่อช็อตเด็ดบอลโลกใน The Daily Review Brazil บอลโลกจะเริ่มอยู่แล้วนะฮะคนบราซิลยังประท้วงว่าพี่น้องประชาชนจะอดตายอยู่แล้วจัดทำไมบอลโลกหิวข้าวหิวข้าวไม่ได้อยากได้สนามบิน ล่าสุดประธานาธิบดีดิลมารูเซฟนะครับก็บอกว่า
Nós não estamos fazendo aeroportos
ทางรัฐบาลไม่ได้สร้างสนามบิน เพื่อบอลโลกนะคะ
para a Copa do Mundo.
แต่เราสร้างเพื่อคน
Nós temos,
บราซิลค่ะ
nós estamos fazendo aeroportos.
ก็ตอนนี้ประท้วงกันกระจายครับต้องติดตามนะครับว่าความไม่พร้อมความวุ่นวายจะทำให้บอลโลกปีนี้รอดหรือร่วง ช็อตเด็ดพิธีเปิดก็จะมีเพลง We Are One รวมพลังกันเป็นหนึ่งครับโดยเจ้าแม่เพลงแดนซ์เจนนิเฟอร์โลเปสและเจ้าพ่อแรปพิทบูอ่ะจัดไปฟังก่อนพิธีเปิดเลย หากยังไม่จุใจเรื่องบอลโลกวันนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาพบกันนะฮะใน Top News ก็เปิดช่อง ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบแปด และ สี่สิบสาม